บุญเก่าเฮาหนุนนำพามาให้เราได้พบกัน ไทยลาวเฮาเคยผูกพันเว้ากันเข้าใจกันก็รู้สึกดีๆดังญาติที่พรากจากกันนานปี แต่ก็ยังจำกันได้ดีไม่มีวันลืม ระลึก รู้สึก จากปากเสเวียงจันทน์ถึงตากฟ้านครสวรรค์ หลวงพระบางเซกองเฮาก็ยังมาฮอดวังน้อยอยุธยา
วันที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา แปดนาฬิกาสี่สิบนาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินจากโรงแรมสุภัตราเวียงจันทร์ไปสถานีรถไฟนครหลวงเวียงจันทร์ นางปานียาท่อตู้ รองประธานประเทศสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว เฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ เวลา เก้านาฬิกาสี่สิบห้านาที ประทับรถไฟลาวจีนเที่ยวที่ สี่เก้าสอง เสด็จพระราชดำเนินไปเมืองวังเวียง แขวงเวียงจันทร์ ใช้เวลาเดินทาง ห้าสิบสอง นาที เป็นทางเดินรถไฟสำหรับรถไฟฟ้ารางหนัก มีสายไฟฟ้าแรงสูงตีขนานอยู่เหนือราง ระบบรถไฟฟ้าใช้วิธีรับไฟฟ้าจากด้านบนด้วยแหนบรับไฟ ขบวนรถมีสองแบบ คือขบวนยาว ตู้โดยสารมีตั้งแต่ สิบเอ็ดถึงยี่สิบ ตู้ ความยาว ห้าร้อยสิบแปด เมตร จุผู้โดยสารได้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสอง คน และขบวนสั้นมีตู้โดยสาร เก้า ตู้ ความยาว สองร้อยสามสิบสี่ เมตร จุผู้โดยสารได้ เจ็ดร้อยยี่สิบ คน เส้นทางผ่านเทือกเขาสูง เส้นทางนครหลวงเวียงจันทร์บอเต็น มีความยาว สี่ร้อยสามสิบ กิโลเมตร เมื่อเสด็จพระราชดำเนินถึงสถานีรถไฟวังเวียงในเวลา สิบนาฬิกาสี่สิบนาที นายคำพันธ์ สิทธิคำพาเจ้าแขวงเวียงจันทร์และข้าราชการสถานเอกอัครราชทูตเวียงจันทร์เฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ ตอนบ่ายเสด็จพระราชดำเนินไปโรงเรียนวัฒนธรรมป้องกันความสงบ โรงเรียนนี้ตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า เดิมเป็นโรงเรียนวัฒนธรรมชนเผ่าเด็กกำพร้า ในการเสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวครั้งแรก ของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ผู้มีจิตศรัทธาทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราช